ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับเพราะว่าก็ว่าเป็นซีรีส์ที่แหวกแนว แล้วก็เป็นซีรีส์ที่เป็นตลก comedy ผสมแฟนตาซีที่แบบเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อสอนให้ความรู้ด้วยเกี่ยวกับบัณฑิตที่แบบเพิ่งจบมาใหม่ๆนะครับแล้วก็อยากจะลองหาสายอาชีพที่เป็นสิ่งที่เรารักและเป็น passion ของเรานะครับ ก็ได้ความรู้ด้วยเป็นซีรีส์ที่ตลกด้วยครับ
มันมีความพิเศษยังไงคะมันจะแตกต่างจากปกติ
เอ่อ
ราวยังไงที่น่า
จริง ๆ แล้วมันก็คือเป็นซีรีส์ comedy แต่ว่ามันแฝงความมีแฟนตาซีนิด ๆ มีการถ่ายทำ ซี จี แล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นตลกร้ายด้วยนะ มีความเป็นตลกร้ายด้วยอ่ะให้ให้น้อง
อ่า
ๆ ช่วยตอบด้วยก็ได้
เอออ่ะน้องมีนน้องมีน
ครับผมก็คือมันเป็นการเล่าเรื่องราวของหลายตัวละครหลายเส้นเรื่องผ่านเรื่องราวเดียวกัน จุดเริ่มต้นเดียวกัน แล้วแต่ละคนก็แยกย้ายกันออกไปตามทางของตัวเอง แล้วทางแต่ละคนเนี่ยมันก็ เล่าเรื่องราวของวัยรุ่นในยุคปัจจุบันในแต่ละเรื่องครับผมคิดว่าน่าจะน่าจะเหมาะกับทุกๆคนน่าจะน่าจะไปตรงใจกับใครหลายๆคนวัยรุ่นหลายๆคนครับผม
น้องเมษานะคะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอก
จากเรื่องนี้เป็นไงฮะ
อย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือมันเป็นหนังตลกแนวใหม่ที่เรียกว่าอย่างที่พี่กอฟพูดแหละมันคือตลกร้ายตลกที่แบบเฮ้ยจริงๆมันคือความรู้สึกจริงๆนะแต่ดูแบบความรู้สึกคนอื่นแล้วมันตลก
อืม
ซึ่งชารู้สึกว่ามันเหมาะมากๆกับคนที่ต้องการดูหนังที่เป็นแนวใหม่แนวที่ยังแบบว่าไม่ได้มีใครทำมากนักแล้วก็อย่างที่มีนบอกไปว่ามันมีสามเส้นเรื่อง
เอ่อ นักข่าวก็อาจจะรบกวน social distancing สักนิดหนึ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนดูก็จะได้รู้สึกเปลี่ยน mood เปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยๆในการได้ดูหนังแค่เรื่องเดียวด้วยค่ะ
ห่างกันอีก สักคนละ สองเมตร
แล้วก็ สนุกครบรสแน่นอนค่ะทั้งเศร้าทั้งตลกแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็ได้สิ่งดีๆกลับไปด้วย
มันจะเป็นไปได้ยังไงเนาะ อ่าก็ ก็ฝาก สักก้าวสองก้าวนิดนึงนะฮะระยะห่างจะได้ดูดีนะฮะสำหรับงานนี้นะฮะฝาก
อย่างปัจจุบันนี้ก็หางานกันยากมากอะไรเงี้ยมันอย่างเรื่องนี้มันจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหรือว่าที่จบยังไงได้บ้างไหมคะ
social distancing กันนิดนึงนะครับ โอเคครับ ครับ
ก็จริงๆค่ะรู้สึกว่ามันก็พูดถูกแล้วคือเราในยุคนี้รู้สึกว่ามันหางานยากจริงๆแหละใครที่ดูซีรีส์เรื่องนี้ก็จะรู้สึกว่า relate กับมันได้ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างที่เรารู้สึกเลยอะไรเงี้ยแล้วตัวละครแต่ละตัวละครอ่ะเขาก็จะมีจุดที่พัฒนาไปด้วยความทะเยอทะยานที่เขาต้องการอยากจะประสบความสำเร็จนั่นแหละอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างพี่ก๊อฟอย่างเหมือนวันนี้จะมีอะไรความพิเศษอะไรออกมาให้แฟนๆได้ชมกันก่อน
อ๋อวันนี้จะมี Special อี พี นะครับ ที่จะเอ่อฉายบน ไลน์ ที วี นะครับ ก็อยากให้ฝากติดตามด้วยก็เอ่อยังไม่ใช่ อี พี หนึ่งเนาะเป็น Special อี
เป็น อี พีศูนย์ใช่ครับ
พี อีพีที่แบบพิเศษขึ้นมาครับผมวันนี้
สองทุ่มสองทุ่ม
พิเศษ สี่สิบ ไม่เล่นดีกว่า
อืม
เออมีใครเสริมเสริมไหมคะ
มีใครอยากจะเสริมเลยไหมครับ
คุณจูเนียร์เมื่อกี้คุณจะพูดอะไรนะเมื่อกี้เมื่อกี้คุณจะพูดอะไรนะ
อะไรนะครับอ๋อครับ ก็แค่อยากจะฝากด้วยครับกับ Special อี พี นะครับ Graduate วันนี้นะครับสองทุ่มบน ไลน์ ที วี
อ๋อ ได้ก็ได้สายข้อมูล
อ่ะอีกทีนึงค่ะว่าเริ่มต้น
ครับผม ก็อยาก เอ
อาทิตย์ห่น้าครับวันที่เจ็ด
อ อาทิตย์หน้าวันที่เจ็ดใช่ไหมครับผม <laughs> ก็สำหรับ อี พี แรกนะครับ วันที่ เจ็ด ตุลาได้ดูแน่นอนครับ จะมีทุกวันพุธนะครับ เวลา สองทุ่มบน ไลน์ ที วี เท่านั้นนะครับ ก็อยากจะฝากทุกคนดูนะครับ เพราะว่าเป็นซีรีส์แนวใหม่ ซึ่งมีความ dark comedy นิดๆร้ายๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ เป็นอะไรที่แปลกใหม่กับวงการซีรีส์เหมือนกันครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ